สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับครูเบ้นจะชวนนักเรียนนะครับมารู้จักเครื่องหมายที่พบเห็นได้ในชีวิตประจำวันนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องหมายเท่ากับเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบเครื่องหมายคูณและเครื่องหมายหารนะครับซึ่งเครื่องหมายพวกนี้เป็นเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์แต่ว่าเครื่องหมายพวกนี้มีไว้เพื่ออะไรมีไว้ไปทำไม น่าจะอยากรู้แล้วใช่ไหมครับ ถ้าอยากรู้แล้วก็ไปกันเลยนะครับเครื่องหมายแรกนะครับก็คือเครื่องหมายเท่ากับนะครับใช้ในการแสดงการเท่ากันเช่น1เท่ากับ1สามารถเขียนแสดงเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ก็คือ1เท่ากับ1นั่นเองนะครับสัญลักษณ์ต่อมาเครื่องหมายบวกนะครับใช้ในการแสดงการรวมกันเช่น2รวมกับ1เท่ากับ3สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกได้ก็คือ2บวก1เท่ากับ3นั่นเองครับนักเรียน และเครื่องหมายต่อมานะครับเครื่องหมาย ลบนะครับใช้ในการแสดงการเอาออกนั่นเองนะครับเช่น2เอาออก1เหลือ1ใช่ไหมครับสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้ก็คือ2ลบด้วย1เท่ากับ1นั่นเองนะครับเครื่องหมายต่อมานะครับเครื่องหมายคูณใช้ในการแสดงการบวกจำนวนที่เท่ากันหลายๆจำนวนนะครับเช่น2บวก2บวก2เท่ากับ6นักเรียนสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้คือ3คูณ2เท่ากับ6นั่นเองนะครับโดยที่3ตัวหน้าเนี่ยคือจำนวนกลุ่ม2ตัวหลังเนี่ยคือจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มและ6นะครับก็คือจำนวนสมาชิกทั้งหมดนั่นเองนะครับ เครื่องหมายสุดท้ายนะครับเครื่องหมายนี้เครื่องหมายหารนั่นเองนะครับใช้ในการแสดงการ จัดสิ่งต่างๆเป็นกลุ่ม แต่ละกลุ่มมีจำนวนสมาชิกที่เท่ากันนะครับโดยกำหนดจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มให้นะครับตัวอย่างเช่นมีแอปเปิล6ผลแบ่งใส่ตะกร้าตะกร้าละ2ผลจะได้ทั้งหมดกี่ตะกร้าครับ3ตะกร้านั่นเอง หมายความว่าสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การหาประโยคสัญลักษณ์การหารได้ใช่ไหมครับก็คือ6หารด้วย2เท่ากับ3นั่นเองนะครับนักเรียน เป็นไงครับนักเรียนครูเบ้นหวังว่าหนูจะได้รับความรู้ไปเยอะเลยเนาะและก็จะสามารถนำความรู้ตรงนี้นะครับ ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้เนาะ สู้ๆนะครับสวัสดีครับ